อ่า ก่อนอื่นสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่มอบหมายผมมาผมก็ขอบคุณสรอนะครับที่ได้ให้การสนับสนุนสำนักงานแห่งชาติมาทุกโครงการยาวนานกว่า สิบ ปีที่ร่วมร่วมงานกัน ให้คุณประโยชน์กับเรามากหลายด้านนะครับสนับสนุนกิจกรรม หลายด้าน ซึ่งโครงการที่จัดขึ้นเนี่ยผมก็เห็นว่าเราน่าจะได้นักพัฒนารุ่นใหม่ๆ ให้เห็นมุมมองว่าในปัจจุบันเนี้ย เราสามารถพัฒนาแอปบนสมาร์ทโฟนหรือบนแท็บเล็ตมาใช้ประโยชน์ในการแชร์ข้อมูลกัน มากกว่าที่ทำเป็นเป็นตัวระบบ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย ในส่วนของหลายหลายซอฟต์แวร์ที่กับฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ สามารถเอามาเชื่อมเชื่อมใช้กันง่าย มีการประกอบกันง่ายนะครับแต่จุดนี้ผมคิดว่าจะทำให้มีความสะดวกรวดเร็วนะครับในการใช้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ค่ะแล้วท่านคิดว่าแอปพลิเคชันในปัจจุบันตอนนี้นะคะ มันมีสถานการณ์ยังไงคือคนนิยมใช้หรือเปล่าหรือว่า
จุดที่ผ่านมาจากที่ที่ผ่านมาเดิม ผมก็มองว่าแต่ละองค์กรในส่วนภาครัฐแล้วแต่ ต่างคนต่างทำซ้ำซ้อนกันนะครับ ไม่ได้มีการลักษณะของที่จะมาแชร์ข้อมูลกัน ต่างคนต่างทำงบประมาณก็เสียเยอะนะครับบางทีอย่างมียุคหนึ่งที่เรื่องของ จี เอส ก็ต่างคนต่างเขียนโครงการเยอะแยะไปหมดนะครับทำก็ซ้ำซ้อน ซึ่งมาในยุคใหม่ผมมองกันลักษณะการเชื่อมโยงเนี่ย เรามีสมาร์ทโฟนเรามีแอปต่างๆที่ที่ประกอบการใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างสะดวกและนำมาเชื่อมต่อประยุกต์ใช้กันได้แทบไม่ต้องทำซอฟต์แวร์ของของตัวองค์กรเลยครับเพียงแต่หยิบมาใช้ยกตัวอย่าง ไลน์ เนี่ยเราใช้ในส่วนของการสืบสวนกันหรือเหมือนกัน ในส่วนเครือข่ายทั้งหมดทั้งภายในประเทศนอกประเทศเราสามารถส่งข้อมูลถึงกันได้เราใช้ ในจุดนี้ก็ในลักษณะของการแชร์ข้อมูลกัน ครับไม่ได้จัดเก็บจัดเก็บผมคิดว่าเป็นเป็นเบื้องหลังหลังบ้านครับยุคนี้อะไรต้องเร็วต้องจับได้เร็ว ประมาณนี้ครับ
ค่ะแล้วคิดว่าหลังจากจบโครงการการประกวดแอปพลิเคชันอันเนี้ยค่ะ สิ่งที่เราได้ไปแอปพลิเคชันที่ได้เนี่ยมันจะมีประโยชน์ด้านไหนบ้างคะ
ผมคิดว่าจะมีประโยชน์ทั้งในด้านของความเป็นอยู่นะครับ ในด้านของไอ้ความมั่นคงในด้านของ ไอ้ความปลอดภัยชีวิตทรัพย์สินนะครับและในส่วนของการ entertain อะไรต่างๆพวกนี้มันคล่องตัวหมดทั้งบ้านทั้งเดี๋ยวนี้มันหมดแล้วทั้ง แอร์เออเปิดเองไฟฟ้าต่างๆใช้ ทุกอย่างคล่องตัวบนสมาร์ทโฟนหรือแท็บเล็ตของเราเอง ครอบคลุมได้หมด
อย่างนี้ถ้าพูดถึงอนาคตแอปพลิเคชันในบ้านเราเนี่ย คิดว่าอันไหนจะเป็นที่ยอมรับหรือว่าสนใจจากคนทั่วๆไป
ก็น่าจะเป็นในเรื่องของ mobile ครับ mobile เป็นหลักเพราะปัจจุบันนี้ ในในส่วนของ พี ซี กับ ไอ้โน้ตบุ๊กเนี่ยแทบไม่ค่อยเห็นเลย ทุกคนจะถือติดตัวตลอด ข้ามโลกนะครับเหมือนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย เราสามารถ conference ข้ามข้ามประเทศที่ผ่านมาก็บน สมาร์ทโฟนเราบนแท็บเล็ตได้หมดคล่องตัวครับ